ทั้งหมดนี้เป็นสังคตธรรม เป็นธรรมที่มีปัจจัยปรุงแต่ง แต่ตัวจิตมันเป็นอสังคตธรรม เป็นธรรมที่ไม่มีปัจจัยใดๆปรุงแต่งได้ เราคือไอ้ตัวนั่นแหละ ไอ้ตัวที่มันไม่มีภาษาพูด ไอ้ตัวที่มันไม่มีเรา เราคือไอ้ตัวที่มันไม่ใช่เราอะ <laughs> เข้าใจตรงนี้ได้ไหม พระอาจารย์ยังต้องมาพูดให้มนุษย์ได้เข้าใจ ดันมาเชื่อว่าเป็นมนุษย์ทำไมก็ไม่รู้ ทั้งที่เราไม่เคยเกิด มันมีแต่ไอ้เสียงนี่แหละที่มันพูดว่าเราเป็นมนุษย์ เสียงนี้มันสร้างเรื่องราวว่าเรามีครอบครัวว่าเรามีพ่อแม่ ลองเอามือจับแขน เอามือจับขาดู มันจะมีแต่รู้สึก แต่มันจะไม่มีภาษาพูดออกมาว่ามันเป็นอะไร ลองเอามือจับแขนดู มันไม่ได้พูดว่านั่นคือแขนนะ แล้วมันไม่ได้พูดว่านั่นคือหนังคือกระดูกด้วย ไม่ได้พูดว่าแขนซ้ายแขนขวา ไม่ได้พูดว่าขาซ้ายขาขวา แต่มันจะมีแต่ความรู้สึก มันมีแต่จิตที่ทำหน้าที่รับรู้ ทุกครั้งที่พวกเรามาสัมผัสร่างกายนี้ ซึ่งมีจิตคอยรับรู้อยู่ ทุกอนูเลย ไม่ว่าจะสัมผัสส่วนใดของร่างกาย มันจะมีจิตคอยทำหน้าที่รับรู้อยู่เสมอ พอเรามือจับขามันจะรู้สึก ความรู้สึกนั้นมันไม่ได้พูดว่าเป็นมือจับขา ไอ้ตรงนี้เข้าใจได้ไหม จะว่าไปแล้วนี่ ชีวิตของพวกเรามันมีแค่รู้สึก รู้สึก รู้สึก มีอะไรบางอย่างมากระทบมันมีแค่รู้สึก มันมีแต่อาการรับรู้ เนี่ยมันเป็นเรื่องแค่นี้เอง ตัวจิตเนี่ยมันทำหน้าที่แค่นี้ คือมันทำหน้าที่แค่รับรู้เฉยๆ แต่มันไม่มีภาษาพูดนะ การรับรู้เฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ก่อให้เกิดปัญญาได้